ผิวของไม้เนี่ยเป็นแบบเนี้ย ไม้ยังโตได้อีกเยอะนะคะ เดี๋ยว เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูนะคะไม้กฤษณาหรือไม้หอมของเรานะคะอายุ1 ปี 6 เดือนนะคะว่า เขาโตขนาดไหนนะคะเพราะมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าขอชมสวน อีกแล้วนะคะ ให้เราพาชมสวนของเราทั้งหมดนะคะที่เราปลูกไว้นะคะว่ามีขนาดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูมุมกว้างๆก่อนนะคะอันนี้นะคะคือไม้กฤษณาอายุ1 ปี 6 เดือนนะคะ นี่ค่ะ ไม้ช่วงแรกนะคะจะสูงอย่างเดียวนะคะความต้นอวบใหญ่ก็ อยู่ที่2 นิ้วแล้วนะคะ บางต้นก็จะสูงที่2 เมตร 2 เมตรก็มีนะคะเนื่องจากมันมีบางต้นที่ปลูกแซมนะคะ ต้น3 เมตรแล้วก็มีนะคะ3 เมตร 4 เมตรก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะคะ ดูความงามของไม้กฤษณาอายุ1 ปีครึ่งนะคะ นี่พาชมก่อนนะคะ ว่าโตขนาดไหนนะคะ นี่พอเราเริ่มมารดน้ำนะคะก็จะแตกใบอ่อนแล้วนะคะ ดินตรงนี้นะคะ เราก็มาทำการบำรุงอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนื่องจาก เจ้าของที่เดิมปล่อยรกร้างไว้นะคะที่แปลงนี้นะคะเราก็เข้ามาบุกเบิกใหม่นะคะเมื่อก่อนแถวนี้จะเป็นป่านะคะ นี่นะคะ นี่4 เมตรแล้วนะคะ4 เมตรความสูง4 เมตรแล้ว จากปีที่แล้วนะคะเพิ่งจะท่วมหัวเราเองคลิปที่แล้วที่เราเข้ามาถ่ายครั้งแรกนะคะ เพิ่งจะสูงท่วมหัว อันนี้ต้นนี้ นะคะ ต้นนี้จะอยู่ที่2 เมตรนะคะเนื่องจากว่าเราเอามาปลูกแซมเพราะเขา ตายนะคะ ก็เลยโตไม่ทันเพื่อนนะคะ นี่นะคะไม้ปีครึ่งนะคะ อยู่ที่หน้า2แล้วถ้าผิวของไม้เนี่ยเป็นแบบเนี้ย ไม้ยังโตได้อีกเยอะนะคะ เดี๋ยว เราก็พาเพื่อนๆชมนะคะ เพื่อนชมแล้วนะคะมีปัญหานะคะ สำหรับ หรือว่ามีคำถามนะคะสำหรับไม้กฤษณาอายุ1 ปีครึ่งนี้นะคะ ให้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบคำถามของเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวทะลุมาลอกนี้ นี่ ตอนนี้มันยามเช้านะคะ เรามาถ่ายตอนเช้า นะคะ ให้ดูนะคะ1 ปี 6 เดือนที่แปลงนี้เป็นดินเดิมนะคะแต่ว่าไม่มีธาตุอาหารนะคะ ธาตุอาหารไม่มี เจ้าของเดิมบอกว่า ปลูกอะไรก็ไม่งามนะคะ เราก็เลยมาบำรุงนะคะบำรุงดินใหม่เลยนะคะ ก็มาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ทุกปีนะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ